พระคาถาชินบัญชร นับเป็นหนึ่งในบทสวดที่สำคัญ และเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงในพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน เชื่อกันว่าบทที่มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ในการป้องกัน คุ้มครองภัยอันตรายทั้งปวง และยังเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต พระคาถาชินบัญชรมีต้นกำเนิดมาจากคัมภีร์โบราณ และได้ถูกนำมาเผยแพร่และพัฒนา โดยพระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมหลายรูป จนกระทั่งถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ซึ่งได้ทรงศึกษาค้นคว้าและดัดแปลงพระคาถานี้ให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จนเป็นที่แพร่หลายและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในปัจจุบัน คำว่าชินบัญชรนั้นมีความหมายว่า กรงของผู้ชนะ หรือเกราะแก้วของพระชินเจ้า ซึ่งสื่อถึงความหมายของการปกป้องคุ้มครอง เมื่อสวดบทสวดนี้จะเปรียบเสมือนการสร้างเกราะแก้วล้อมรอบตัวผู้สวด เพื่อป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นภัยจากภายนอก เช่น โรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ หรือภัยจากภูตผีปีศาจ รวมถึงภัยจากภายใน เช่น ความทุกข์ ความเศร้าโศก หรือความกลัว อานิสงส์พระคาถาชินบัญชร คุ้มครองป้องกันภัยผู้สวดจากภัยอันตรายทั้งปวง เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล ช่วยให้ชีวิตมีความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกจากชีวิต เพิ่มพูนบารมีให้ผู้สวดมีอำนาจวาสนา เสริมสร้างจิตใจให้สงบและมีความสุข การสวดพระคาถาชินบัญชร สามารถทำได้โดยการนั่งสมาธิ ตั้งจิตให้สงบ แล้วจึงเริ่มสวดตามบทสวดที่ถูกต้อง การสวดอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เกิดผลที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อจิตใจ